ครับผม มาเบิ่งนะครับ กว่าสิมาเป็นข้าวโพดอบเนยของยายแดงครับผม เริ่มต้นเราก็มาที่ตลาดครับ มาเบิ่งมาทันเขาเอาข้าวโพดลงพอดีครับผม แม่ค้าอยู่ตลาดนะครับ พอมาตลาดก่อนนะครับ มาลงใหม่ๆเลยครับ ย่างตามก้นเลยครับ พนักงานลงแล้วครับผม เพิ่นสิแพ็คไว้เป็นถุงเป็นถุงไว้แล้วนะครับ ผมมาก่อนก็ได้มาเรียกก่อนมาจองก่อนครับผม เรียกเอาครับ สิเอาจักถุงนะครับ มื้อนี้ยายแดงเอาจักถุงนอนะครับ ถุงใหม่ๆเพิ่นคัดเอาก่อน มาลงปั๊บก็มาเรียกเอาเลยครับ อยู่ตลาดนะครับ เรียกได้หนึ่งถุงแล้วนะครับ เอาสองถุงว่าซั่นว่าครับผม มา พนักงานก็เอาขึ้นรถนะครับผม รถก็คันน้อย เอารถไฟฟ้าไป สามล้อไฟฟ้าน้อยไปครับ สองถุงครับมื้อนี้ นี่ครับ สองถุงนะครับ ไป ตามไปเบิ่งครับ ได้มาแล้ว ที่ขนส่งออกไปร้านครับ นี่มาถึงแล้วเขาก็มาแกะเปียกออกครับผม แกะเปียกข้าวโพดออกนะครับ นะครับ แกะเอาเปียกมันออกก่อนนะครับ เอาเปียกมันออกนะครับ นะครับ แล้วก็เอามือลูบ ลูบเอาหมอยข้าวโพดออกนำครับ เอาหมอยมันออกนำ ถ้าบ่เอาออกมันจะไปติดปากลูกค้าที่มาซื้อข้าวโพดอบเนยไปกินครับผม นะครับ ทำความสะอาดดีครับ นี่ครับ เอามา เอาเปียก เอาหมอยมันออกครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาก็มาแกะครับ แกะทีละเม็ดสองเม็ด แกะทีละในครับผม แกะแล้วก็สิเอาไปอบนะครับ นี่ครับ นี่ตอนเฮา นี่นะครับ ตอนมาอบ นี่ ตอนเฮามาอบในหม้ออบไฟฟ้าเฮา ตาวิวครับ แล้วก็เฮาจะไปคลุกใส่เครื่องนะครับ มา นี่ขั้นตอนคลุกนี่ครับ หลังจากที่อบสุกแล้วครับ เฮามาใส่หม้อนะครับ ไม่หม้อที่มาคลุกต่างหากนะครับ โอ้ย ป้ายกะบังครับผม นี่ตอนตักใส่หม้อ เฮาที่มาคลุก มันจะมีส่วนผสมอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม นี่มีนมนะครับ นม น้ำตาล แล้วก็เนยนะครับ แล้วก็มาอุ่นในเตาแก๊สปิกนิกของเฮานี่นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ แล้วแต่เด็กน้อยนักเรียนที่สั่งหลายปานใด หรือว่าลูกค้าที่มาสั่งหลายปานใดนะครับ แก้ว 10 บาท แก้ว 20 บาทนะครับ แก้ว 20 บาทกินอิ่มคือกันนะครับผม นี่ครับ สำหรับเด็กน้อยเลิกเรียนนะครับ มื้อนี้มาเปิดมาขายอยู่หน้าโรงเรียนครับผม โรงเรียนแก่งกระจานเฮานี่ละ ออกสื่อไปเลยครับผม นี่ช่วงการคลุกนะครับ อุ่นจักหน่อย